สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องศิลปินชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งที่แบบ โอ้โห งานเขาสุดยอดมาก Philippe Caza ครับ นักวาดการ์ตูนที่ลายเส้นกับจินตนาการนี่ พลิกโฉมวงการ comics SciFi ฝรั่งเศสไปเลย
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ Caza นี่ถือเป็นตำนานคนหนึ่งเลยนะคะ
ครับ เราก็รวบรวมข้อมูลมาพอสมควรเลย ทางประวัติบทวิเคราะห์ เรื่องผลงานเด่นๆ คืออยากจะมาแกะกันดูว่า อะไรทำให้เขากลายเป็นตำนาน แล้วสไตล์เฉพาะตัวของเขา มันส่งผลยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ เพราะงานของ Caza มันไม่ใช่แค่วาดรูปสวยนะคะ มันคือการสร้างโลกทัศน์ใหม่ๆ ผ่านลายเส้นจริง ๆ ค่ะ
มาเริ่มกันตรงจุดสตาร์ทก่อนเลย ชื่อจริงเขาคือ Philippe Cazaumayou เกิดที่ปารีสปี 1941 แต่ที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้เริ่มจากการเป็นนักวาดการ์ตูนนะ เขาไปทำงานเอเจนซี่โฆษณาอยู่ตั้ง 10 ปีนะ
10 ปีในวงการโฆษณา จริง ๆ ก็คงช่วยขัดเกลาทักษะการเล่าเรื่องด้วยภาพ การสื่อสารอะไรพวกนี้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือตอนที่เขาตัดสินใจออกมาทำ comics นี่แหละค่ะ ประมาณปี 1970
ใช่เลย ตอนนั้นเขาก็อายุเกือบ 30 แล้วนะ แล้วก็เปิดตัวได้แบบปังมากด้วย Kris Kool ในปี 1970 เป็น comic SciFi ที่โคตรหลุดโลกเลย สไตล์ภาพนี่psychedelic สีสันจัดจ้าน เนื้อเรื่องก็แบบบ้าคลั่งนิด ๆ นะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนการประกาศตัวเลยว่าเขามาทางนี้นะ ทางที่แตกต่างไม่เหมือนใคร สร้างแรงกระเพื่อมได้เยอะเลยค่ะตอนนั้น
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ไปร่วมงานกับนิตยสาร Pilote ซึ่งตอนนั้นนี่คือแบบแหล่งรวมเทพของวงการการ์ตูนฝรั่งเศสเลยนะ
ใช่ค่ะ ที่ Pilote งานเขาก็เริ่มมีความหลากหลายมากขึ้น มีทั้งเรื่องสั้นแปลก ๆ ที่แอบเสียดสีสังคมอย่าง Quand les gosses have des dents หรือ Scènes de la vie de banlieue ที่เอาเรื่องธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันมาบิดให้มันดูพิลึกพิลั่น
อือหือ คือไม่ใช่แค่การ์ตูนตลกขำๆ แต่มีอะไรลึกกว่านั้น ใช้ความเหนือจริงมาสะท้อนสังคม
นั่นแหละค่ะ คือความกล้าของเขา ในยุคที่ comics อาจจะยังไม่ได้ถูกมองเป็นสื่อสำหรับผู้ใหญ่ขนาดนั้น แต่ Caza กล้าใช้มันพูดเรื่องซีเรียส เรื่องสังคม ผ่านมุมมองที่มันทั้งคมคายทั้งประหลาดดีค่ะ
แล้วพอมาถึงปี 1975 อันเนี้ยเป็นอีกก้าวสำคัญเลย เขาย้ายไปอยู่กับ MetalHurlant นิตยสารที่แบบ โห ดิบกว่า เท่กว่า เน้นไซไฟแฟนตาซีสำหรับผู้ใหญ่เต็มสูบ
ใช่เลยค่ะ MetalHurlant นี่เหมือนเป็นพื้นที่ที่ใช่สำหรับ Caza เลยนะคะ ที่นี่เขาได้ปลดปล่อยจินตนาการเต็มที่ สร้างสรรค์ผลงานที่เป็น iconic มาก ๆ อย่างแซงกวิน อาร์เค Lailah คือยุคทองของเขาเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ แล้วสไตล์ภาพเขาก็พัฒนาขึ้นเยอะในช่วงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ชัดเจนมากค่ะ จากช่วงแรก ๆ ที่เขาดังเรื่องเทคนิคการใช้จุดขาวดำที่แบบละเอียดซับซ้อนมาก ๆ จนบกสมัยนั้นบ่นว่าปวดหัว เพราะมันพิมพ์ยากอะไรทำนองนั้น
พิมพ์ยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ว่ากันว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> ยิ้ม แต่พอมาอยู่MetalHurlant เขาก็เริ่มมาเน้นการใช้สีที่มันกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปเลย สีสันในงาน Caza นี่มันไม่ใช่แค่สวย แต่มันเหมือนมีชีวิต สร้างบรรยากาศที่ทั้งแปลกทั้งน่าค้นหา เหมือนเราหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ใช่ ผมชอบการใช้สีของเขามาก มันดูมีพลัง แปลกตาดี แล้วถ้าพูดถึงงานที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเลยก็น่าจะเป็น Le Monde d'Arcadie หรือโลกของ Arkadi
โอ้ใช่เลยค่ะ อันนี้คือมหากาพย์ของจริง
ใช้เวลาทำนานมากเกือบ 20 ปีเลยนะ ตั้งแต่ 1989 ถึง 2008 โอ้เนื้อเรื่องก็ซับซ้อน โลกที่ไม่หมุน ด้านหนึ่งมืด อีกด้านสว่างตลอดเวลา มันมีทั้งเรื่องการเมือง สังคม ปรัชญา แบบอลังการมาก
ความทุ่มเทขนาดนี้กับโปรเจกต์เดียวนี่คือ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ มันแสดงถึงวิสัยทัศน์ ความมุ่งมั่นในการสร้างโลกที่มันสมบูรณ์จริง ๆ ค่ะ มีมิติมาก
แล้วเรื่องนี้ก็มีแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ ชื่อ Arkadi and the Lost Titan เผื่อใครอยากไปหาอ่านกัน
ๆ ค่ะ น่าหามาอ่านมาก
แต่ Caza ก็ไม่ได้ทำแค่ comics อย่างเดียวนะครับ เขายังไปวาดปกนิยายไซไฟให้นักเขียนระดับตำนาน อย่างไอแซค อาซิมอฟหรือฟิลิปเคดิกด้วย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ข้ามไปทำงานด้านแอนิเมชันด้วยนะคะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ใช่ เรื่องการดาฮาที่ทำกับเรเน่ลาลู ผู้กำกับแอนิเมชันชื่อดัง
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มี The Rain Children ที่ทำกับฟิลิปเลอแคลร์กด้วย มันพิสูจน์เลยว่าสไตล์ภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ย มันถ่ายทอดออกมาเป็นภาพเคลื่อนไหวได้สวยงาม ทรงพลัง ไม่ใช่แค่ลายเส้นสวยๆนะคะ แต่เป็นการ design โลกทั้งใบให้มันมีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ
สุดยอดจริง ๆ ครับ คือเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นหลัง ๆ เยอะมากเลยนะ ทำให้เห็นว่า comics มันเป็นได้มากกว่าแค่เรื่องบันเทิง มันเป็นศิลปะ เป็นปรัชญา เป็นเสียงสะท้อนสังคมได้
จริง ๆ ค่ะ และถ้าให้มองว่ามรดกที่ Caza ทิ้งไว้คืออะไรสำหรับดิฉันคิดว่ามันคือพลังของจินตนาการนะคะ ในยุคดิจิทัลแบบนี้งานวาดมือที่ประณีตละเอียดละออของเขา มันย้ำเตือนถึงคุณค่าของสัมผัสมนุษย์ในงานศิลปะ
อืม เห็นด้วยเลยครับ
แล้วโลกที่เขาสร้างขึ้นมา มันไม่ได้แค่สวยงามแฟนตาซีอย่างเดียวนะคะ แต่มันท้าทายความคิดเรา ชวนให้เราตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความจริง มันช่วยเปิดโลกจินตนาการของเราให้กว้างออกไปอีกค่ะ
จริง
ค่ะ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่น ๆ นะคะ ว่างานของ Caza เนี่ย นอกจากจะพาเราไปผจญภัยในโลกเหนือจริงแล้ว มันอาจจะกำลังชวนให้เรามองหาความแปลกประหลาดในสิ่งที่เราคุ้นเคยรอบตัวก็ได้ ลองคิดดูว่าการได้ดำดิ่งไปสัมผัสโลกที่ทั้งพิลึกพิลั่น แต่งาดงามของเขา มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความเป็นจริงในชีวิตประจำวันของเราไปเลยก็ได้นะคะ